ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศนตำบล ครั้งที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ตำบลแห่งการเรียนรู้ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งน้ำดี การเกษตรอินทรีย์ กลุ่มสตรีเข้มแข็ง สหกรณ์ก้าวหน้า คุณธรรม จริยธรรม ดำรงมั่น คือวิสัยทัศน์แห่งการพัฒนาของตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ผืนแผ่นดินแห่งความอุดมสมบูรณ์ของภาคอีสาน ตำบลบัวทอง ตั้งอยู่ภายใต้พื้นที่การบริหารงานขององค์การบริหารส่วนตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ หากเดินทางจากจังหวัดบุรีรัมย์ ดินแดนแห่งภูเขาไฟ มุ่งหน้าสู่ถนนสายบุรีรัมย์สตึก ออกไปทางทิศเหนือ ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองประมาณ สิบ กิโลเมตร ก็จะได้พบกับอาณาเขตของตำบลบัวทอง ตำบลบัวทอง มีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบห้า หมู่บ้าน จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น หกพันหกร้อยสิบสาม คน เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง จำนวน สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพรับจ้างและทำเกษตรกรรม ลักษณะทางภูมิศาสตร์ ทิศเหนือติดกับตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน ทิศใต้ติดกับตำบลบ้านยาง ทิศตะวันออกติดกับตำบลปราสาท และทิศตะวันตกติดกับตำบลกลันทา และตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
กศนตำบลบัวทองปัจจุบันตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง บ้านสวายสอ ตำบลบัวทอง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นอาคารเอกเทศ ซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณก่อสร้างอาคาร กศนหลังใหม่ ภายใต้การบริหารงานของ นางสุนันท์สิทธิศาสตร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ กศน.ตำบลบัวทองมีบุคลากรในการขับเคลื่อนงานตามภารกิจงานกศน.ดังนี้ หนึ่ง นางสุนันท์สิทธิศาสตร์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองบุรีรัมย์ สอง นางสาวธนาวดีทิพย์บาง ครูผู้ช่วย สาม นายวันดีประโลมลำ ครูอาสาสมัคร สี่ นายวิเชียรวรรณโกสิทธิ์ ครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลบัวทอง มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา การเพิ่มโอกาสทางการศึกษา การเรียนรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน เพื่อให้ประชาชนในตำบลได้มีโอกาสได้เรียนรู้ตลอดชีวิต ทั้งการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อย่างมีคุณภาพในทุกระดับชั้น ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศน.ตำบลบัวทองได้ดำเนินการกรอกข้อมูลระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลสถานที่ตั้ง และลักษณะพื้นที่ตั้ง สอง พิกัดตำแหน่ง สาม ข้อมูลบุคลากร สี่ ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล ห้า ลิงก์เว็บไซต์กศน.ตำบล หก ข้อมูลสาธารณูปโภค เจ็ด จำนวนคอมพิวเตอร์โทรทัศน์ แปด จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์เฉลี่ยต่อวัน เก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบล สิบ รูปภาพของครูกศน.ตำบล สิบเอ็ด ข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบล สิบสอง มีการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมให้เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนการปฏิบัติงานกศน.ตำบล กศน.ตำบลบัวทองได้จัดทำแผนการปฏิบัติงานกศน.ตำบล ดังนี้ มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล และข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหาและความจำเป็น มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นและแนวโน้มการพัฒนา มีการจัดทำแผนเสร็จตามกำหนดเวลา มีการจัดทำแผนไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลบัวทอง มีนักศึกษาจำนวน สี่สิบสาม คน โดยแบ่งออกตามระดับการศึกษาดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน สาม คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบแปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ยี่สิบสอง คน กศน.ตำบลบัวทองได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วม ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ด้วย Google Form และการสร้างบทเรียนทางออนไลน์ การสร้างแบบทดสอบออนไลน์ การสร้างสื่อหนังสือเรียนแต่ละรายวิชาผ่านระบบ คิว อาร์ Code เพื่อเป็นการสร้างความสะดวกสบาย การเข้าถึงบทเรียนของนักศึกษาที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่หรือที่ต่างจังหวัด ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาการเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นการกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสะดวกในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถเรียนและส่งงานผ่านกลุ่มไลน์ของกศน.ตำบล ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลบัวทอง มีนักศึกษาที่คาดว่าจะจบจำนวน สาม คน โดยแบ่งออกเป็น ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สอง คน กศน.ตำบลบัวทองมีร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนผู้เรียนคาดว่าจะจบที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง สี่ ภาคเรียนย้อนหลัง เฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสี่ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค การเข้าสอบปลายภาคเฉพาะวิชาบังคับ และบังคับเลือกเทียบกับผู้ลงทะเบียนในภาคเรียนปัจจุบัน กศน.ตำบลบัวทองมีร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกระดับเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสามเก้า ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับทุกระดับ เฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมิน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักศึกษากศน.ตำบลบัวทองมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป เฉลี่ยร้อยละ เจ็ดสิบสอง ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลบัวทองได้จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ หนึ่ง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กศน.ตำบลบัวทองจัดการศึกษาต่อเนื่องหลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สี่สิบ ชั่วโมง จำนวน หนึ่ง กลุ่ม ได้แก่วิชาช่างปูน ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สิบสอง คน ผลการดำเนินงานจำนวน สิบห้า คน ระดับผลดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายจำนวน สอง คน หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จัดการศึกษาต่อเนื่องรูปแบบกลุ่มสนใจ สาม ชั่วโมง จำนวน สาม กลุ่ม ดังนี้ วิชาการทำไม้กวาดดอกหญ้าจำนวน สอง กลุ่ม วิชาการปลูกพืชผักเกษตรอินทรีย์ธรรมชาติจำนวน หนึ่ง กลุ่ม ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สิบแปด คน ผลการดำเนินงานจำนวน ยี่สิบสอง คน ระดับผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายจำนวน สี่ คน สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะชีวิตด้วยบัญชีครัวเรือน ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สาม คน ผลการดำเนินงานจำนวน แปด คน ระดับผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายจำนวน ห้า คน สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะเพื่อสังคม ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สาม คน ผลการดำเนินงานจำนวน หก คน ระดับผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายจำนวน สาม คน สี่ การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการปลูกพืชสมุนไพรที่มีศักยภาพใช้เป็นอาหารป้องกันโควิด สิบเก้า ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สี่ คน ผลการดำเนินงานจำนวน แปด คน ระดับผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายจำนวน สี่ คน ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลบัวทองได้จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง และมีผู้จบการศึกษาต่อเนื่องนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดังนี้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กลุ่มเป้าหมาย สามสิบ คน จำนวนผู้นำความรู้ไปใช้ สามสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กลุ่มเป้าหมาย สาม คน จำนวนผู้นำความรู้ไปใช้ แปด คน คิดเป็นร้อยละ สองร้อยหกสิบหก การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กลุ่มเป้าหมาย สาม คน จำนวนผู้นำความรู้ไปใช้ หก คน คิดเป็นร้อยละ สองร้อย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มเป้าหมาย สี่ คน จำนวนผู้นำความรู้ไปใช้ แปด คน คิดเป็นร้อยละ สองร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ในไตรมาสที่ หนึ่ง และ สอง กศน.ตำบลบัวทองมีเป้าหมายผู้เข้ารับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน กศน.ตำบลบัวทองมีแผนการดำเนินการงานกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สี่สิบสี่ คน ผลการดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ระดับผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายจำนวน เจ็ดสิบหก คน สอง บ้านหนังสือชุมชน กศน.ตำบลบัวทองมีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน สาม แห่งดังนี้ หนึ่ง บ้านหนังสือชุมชนบ้านสวายสอหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบัวทอง สอง บ้านหนังสือชุมชนบ้านลุนตะวันออกหมู่ที่ห้า ตำบลบัวทอง สาม บ้านหนังสือชุมชนบ้านหนองเพชรหมู่ที่เก้า ตำบลบัวทอง ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สี่สิบสี่ คน ผลการดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คน ระดับผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายจำนวน เจ็ดสิบหก คน สาม ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สี่สิบสี่ คน ผลการดำเนินงานจำนวน เก้าสิบสอง คน ระดับผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายจำนวน สี่สิบแปด คน สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ ค่าเป้าหมายตามแผนจำนวน สี่สิบสาม คน ผลการดำเนินงานจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ระดับผลการดำเนินงานเกินกว่าเป้าหมายจำนวน หนึ่งร้อยสอง คน ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลบัวทองได้จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีและมีผลการดำเนินงานมากกว่า สี่ กิจกรรมขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลบัวทองได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ อย่างทั่วถึงเท่าเทียม โดยมีภาคเครือข่ายระดับตำบล อำเภอเป็นผู้ช่วยส่งเสริม สนับสนุนและได้ประสานขอความร่วมมือให้ภาคีเครือข่ายเข้ามามีบทบาทในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพิ่มขึ้น ซึ่งครูกศน.ตำบลเองได้ร่วมวางแผนการจัดกิจกรรมเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งครูกศน.ตำบลได้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต และมีแผนกิจกรรมของกศน.ตำบลปรากฏอยู่ในแผนของภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมสนับสนุนทรัพยากรต่างๆในลักษณะช่วยเหลือเกื้อกูลอย่างเป็นรูปธรรมที่ต่อเนื่องตลอดทุกปี ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ดังนี้ หนึ่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกิจกรรมอาชีพระยะสั้นไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง สอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกิจกรรมอาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป สาม โครงการปลูกพืชสมุนไพรที่มีศักยภาพใช้เป็นอาหารป้องกันโควิด สิบเก้า สี่ โครงการกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ห้า โครงการอบรมหลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ผลปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ของกศน.ตำบลบัวทองคือ ชื่อผลงาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลบัวทอง อาชีพกลุ่มสนใจ การทำดินพร้อมปลูก เพื่อเสริมฝึกทักษะอาชีพและสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน โดยมีการวางแผนการดำเนินงานอย่างชัดเจน เพื่อนำไปสู่การลงมือปฏิบัติผลเป็นรูปเล่มเอกสาร มีการเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ผ่านช่องทางออนไลน์ ได้แก่เว็บไซต์ เว็บเพจ ไลน์ หรือช่องทาง YouTube
ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง งานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย เช่น งานภาคีเครือข่าย งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานประกันคุณภาพสถานศึกษาภายในภายนอก งานอัธยาศัย สอง ปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาช่วยงานกิจกรรมบุรีรัมย์มาราธอนจังหวัดบุรีรัมย์ สาม การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ สี่ การเข้าร่วมกลุ่มไลน์หลักๆที่สำนักงานกศน.จังหวัดบุรีรัมย์จัดตั้งขึ้น ห้า การจัดทำจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์งานกศน.ตำบล หก การจัดทำ Best Practice ด้านอาชีพแผ่นเดียว เจ็ด ข้อมูลการประชาสัมพันธ์เพจกศน.ตำบล แปด การจัดตั้งกลุ่มนักศึกษาทางแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น ไลน์ Messenger Facebook เป็นต้น เก้า การเข้าร่วมประชุม อบรมสัมมนา ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ อื่นๆ สิบ การพัฒนาตนเองผ่านช่องทางออนไลน์ สิบเอ็ด ร่วมงานพระราชพิธี รัฐพิธี รวมถึงการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สิบสอง นักศึกษาเป็นสมาชิกห้องสมุด สิบสาม การจัดทำคลิปการสอนความรู้ทั่วไปไม่เกิน ห้า นาที และอัปโหลดผ่านช่องทาง YouTube
สมดังคำกล่าวที่ว่า กศน.ตำบลบัวทอง สร้างคนให้รู้งาน สร้างฐานประชากรให้มั่นคง และทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินงานของกศน.ตำบลบัวทอง ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินพนักงานราชการทุกท่าน สวัสดีครับ